Morning ค่ะ morning
เหมือนว่า
Morning ค่ะ morning
โอ้ย morning ค่ะ
ใส่
ฝากเพลงใหม่พี่พีด้วยนะคะวันที่ 22 นี้ เดี๋ยวนะจำวันได้
ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
ทิชชู่เปียก
มันไม่ใกล้ไป
หวานมากอ่ะพึ่งมา
พี่หนึ่ง
ต่อยเลย
พี่หนึ่งมันไม่ใกล้ไป
นั่งเฉยๆโดนต่อย
พี่ไม่ต้องเอาไม้เดิน
โอ้
ถอยถอยนิดเดียว
พี่แกล้งน้องอ่ะ แกล้งน้องอะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พี่แฮนอยากแกล้งน้อง อยากแกล้งน้อง